บริษัท ที ซี ซูบารุ ประเทศไทยจำกัด ได้นำ The All New Outback ที่มาพร้อม Subaru EyeSight สี่จุดศูนย์ เทคโนโลยีความปลอดภัยใหม่ล่าสุด มาเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ครั้งแรกในอาเซียน ที่งานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ ครั้งที่ สี่สิบสอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ถึง สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ อาคาร ชาเลนเจอร์ หนึ่ง เมืองทองธานี All New Subaru Outback โฉมใหม่ มาพร้อมจุดขายสำคัญหลายประการ เช่นตัวถังที่ใหญ่ขึ้น พื้นที่ห้องโดยสารภายใน และพื้นที่จุสัมภาระที่กว้างขวางกว่าเดิม ขุมพลังที่มีประสิทธิภาพดีขึ้น และเทคโนโลยีต่างๆ ที่ทันสมัยมากขึ้น Subaru Outback โฉมใหม่ มาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยใหม่ล่าสุด Subaru EyeSight สี่จุดศูนย์ ดวงตาอัจฉริยะคู่ใหม่ ที่เพิ่มความปลอดภัยของผู้ขับขี่และผู้โดยสาร เพราะนอกจาก หก ระบบการทำงานที่มีใน EyeSight รุ่นปัจจุบันแล้ว ยังขยายมุมรับภาพให้กว้างขึ้นอีก สอง เท่า พร้อมทั้งพัฒนาระบบการทำงานใหม่ เพื่อความปลอดภัยที่มากยิ่งขึ้น ประกอบด้วย ระบบบังคับเลี้ยวฉุกเฉินอัตโนมัติ ช่วยหลีกเลี่ยงการชน โดยการหลบหลีกอัตโนมัติ ไปยังพื้นที่ว่างด้านข้าง ภายในช่องทางเดิม ในกรณีที่ไม่สามารถเลี่ยงการชน ด้วยระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบบังคับรถให้อยู่กึ่งกลางถนน และระบบบังคับพวงมาลัยตามรถด้านหน้า ประสานการทำงานร่วมกับระบบ Adaptive Cruise Control ควบคุมพวงมาลัยให้รถอยู่กึ่งกลางถนน ในขณะที่ขับตามรถด้านหน้า ระบบป้องกันการเกิดอุบัติเหตุบริเวณทางแยก มุมมองที่กว้างขึ้นทำให้กล้องสามารถตรวจจับยานพาหนะที่ขับสวนมาในเส้นทางตรงข้าม ระบบจะช่วยเลี่ยงการชนด้วยการเบรกอัตโนมัติ ระบบบังคับพวงมาลัยอัตโนมัติ เมื่อรถจะหลุดออกนอกเส้นถนน ระบบจะเตือนด้วยเสียงก่อน ก่อนบังคับพวงมาลัยให้กลับมาอยู่ในเส้นทางอัตโนมัติ พร้อมกันนี้ ซูบารุยังได้พัฒนาเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยเพิ่มเติม เพื่อความปลอดภัยขั้นสูงสุด ได้แก่ ระบบตรวจสอบผู้ขับ จะจับการเคลื่อนไหวของใบหน้า หากผู้ขับมีอาการง่วง หลับ หรือไม่มองไปที่ถนนด้านหน้า ระบบจะแจ้งเตือนบนจอแสดงผลและส่งเสียงเตือน เพื่อให้แน่ใจว่าคนขับมีสมาธิอยู่กับถนน นอกจากนี้ ระบบนี้ยังสามารถจดจำใบหน้าของผู้ขับ และอำนวยความสะดวก โดยการปรับเบาะที่นั่ง จอแสดงผล กระจกมองข้าง และระบบปรับอากาศ ระบบควบคุมการเบรกหลังการชน ระบบจะป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ หรือลดความเสียหายซ้ำซ้อนหลังจากการปะทะ ช่วยบังคับรถไม่ให้หลุดออกนอกเลน โดยการชะลอความเร็วและหยุดรถอัตโนมัติ รวมทั้งเปิดไฟฉุกเฉิน แจ้งเตือนรถโดยรอบ ระบบป้องกันการชนขณะถอยหลัง ช่วยตรวจสอบพื้นที่ด้านหลัง ขณะถอยหลังที่ความเร็วต่ำ และจัดการเบรกให้อัตโนมัติ The All-New Outback สร้างขึ้นบนโครงสร้างตัวถัง Subaru Global Platform รุ่นล่าสุด ถูกนำมาประยุกต์ให้เป็นโครงสร้างหลัก เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการกระจายแรงปะทะ เพิ่มความแข็งแกร่งของโครงสร้าง ด้วยนวัตกรรมการประกอบชิ้นงานแบบใหม่ Full Inner Frame ลดการสั่นสะเทือน และลดเสียงรบกวนในห้องโดยสาร เช่นเดียวกับโครงสร้างบริเวณกรอบประตูด้านหลัง เพื่อช่วยลดการบิดตัวขณะเลี้ยวรถ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบสมมาตร ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ ดี เอ็น เอ ของ Subaru ให้การควบคุมที่ดีเยี่ยม และมีเสถียรภาพ เครื่องยนต์บ็อกเซอร์ใหม่ สองจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยสามสิบเก้า นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ Lineartronic ซี วี ที พร้อมระบบแปรผันแบบ แปด สปีด โดยไม่มีรุ่นเกียร์ธรรมดาให้เลือก สามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใน เก้าจุดหก วินาที เครื่องยนต์ความจุ สองจุดห้า ลิตรบล็อกนี้ ระบบฉีดตรงถูกพัฒนาใหม่เพื่อการประหยัดน้ำมัน และพละกำลังที่มากกว่า ด้วยการเปลี่ยนชิ้นส่วนภายในเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้เครื่องยนต์ตอบสนองได้ดี ระบบจัดการระบายความร้อนที่มีประสิทธิภาพสำหรับการอุ่นเครื่องหลังการสตาร์ทเมื่อเครื่องเย็น ประหยัดน้ำมันมากขึ้น รักษาอุณหภูมิในห้องเครื่องยนต์ได้ดี และป้องกันไม่ให้ระบายความร้อนมากเกินไป อัตราทดเกียร์ที่เพิ่มขึ้นเป็น แปด สปีด เพื่อเพิ่มอัตราเร่ง และประสิทธิภาพในการประหยัดน้ำมัน ระบบไฮดรอลิก มีน้ำมันที่มีความหนืดต่ำลง ช่วยลดการสูญเสียในระบบได้ถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรุ่นปัจจุบัน มีระยะห่างจากพื้น สองร้อยสิบสาม มิลลิเมตร และยังได้รับการออกแบบให้ดูสมบุกสมบัน ด้วยกันชนและตัวถังที่แข็งแรง ช่องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่ขึ้น ห้าร้อยยี่สิบสอง ลิตร และประตูหลังไฟฟ้าแบบแฮนด์ฟรี สามารถเปิดได้โดยอัตโนมัติ เพียงแค่ขยับมือหรือข้อศอกเข้าใกล้เซ็นเซอร์ ที่ติดตั้งอยู่บริเวณโลโก้ซูบารุของประตูท้าย นอกจากนี้ยังมีการตกแต่งภายในที่กว้างขวางขึ้น ด้วยวัสดุตกแต่งคุณภาพสูง และสัมผัสที่นุ่มสบาย ของเบาะหนังแท้แนปป้า จุดเด่นของการตกแต่งภายใน คือหน้าจอระบบสัมผัสขนาดใหญ่ สิบเอ็ดจุดหก นิ้ว แบบ แอล ซี ดี ความละเอียดสูง สามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียง Harman Kardon สิบเอ็ด ลำโพง และ Subwoofer พร้อมกันนี้ หน้าจออัจฉริยะยังเป็นศูนย์กลางในการควบคุมระบบทั้งหมด ด้วยความก้าวหน้าทางวิศวกรรม และเทคโนโลยีความปลอดภัยของ Subaru ที่ทำงานร่วมกันอย่างชาญฉลาด ใน The All New Outback รุ่นนี้ ทำให้ได้รับการจัดอันดับความปลอดภัยระดับ ห้า ดาว โดยสถาบัน เอ็น เอช ที เอส เอ สหรัฐอเมริกา ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด The All-New Subaru Outback มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ สองล้านสองแสนหกหมื่นห้าพันสองร้อย บาท ราคาออปชั่นแพ็ค สี่แสนสามหมื่นสามพันแปดร้อย บาท นอกจากนี้ ภายในงานบางกอก International Motor Show สองพันยี่สิบเอ็ด บริษัทยังได้นำรถยนต์ซูบารุรุ่นต่างๆ มาจัดแสดงพร้อมกับข้อเสนอภายในงานสุดพิเศษ พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ